สวัสดีค่ะ มื้อนี้ อ้อมมี ไส้กรอกอีสานมาสู่พี่น้องกินเด้อจ้า มาจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า นั่งกินกับลูกชายจ้ะ
สวัสดีครับ
ตัวน้อยเนี่ยนอนเล่นอยู่ที่นอนจ้ะ ถ้ามืดก็ขอโทษแล้วจ้าเพราะว่ากินอยู่ในห้องจ้ะ ผักเครื่องเคียงกับมีหอมแขกแตงกวาผักกาดขาวพริกกระเทียม ขิงดองกระเทียมโทนกระเทียมดองจ้ะ ค่ะ
แม่ไม่มีข้าว
หนูจะกินกับข้าวเหรอ ข้าวเหนียวแม่นึ่งไว้ข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปเอา
ว่าจะรอกินแกงเห็ดพร้อมแม่ละจ้ะแต่ว่า โทรไป ยังบ่ทันได้ฮอดไสอยู่จ้ะ น่าจะถึง บ้านประมาณ3-4 ทุ่มอะจ้ะก็เลย ย่างไส้กรอกกินกับลูกค่ะ กระเทียมโทนจ้ะ น้องบีมถามหาเขาจะออกไปเอาเขา
เอาผ้าป่ะ อะไรที่ชูนะ
กระดาษทิชชู่ในกล่อง
ไม่เอาดีกว่าไหม กระดาษทิชชู่มันไม่ได้อยู่ในกล่องนะแม่มันอยู่ด้านนอก
อันนี้ขิงดองค่ะ กล่องมาโฟกัสนะคะ ขิงดองกับกระเทียมโทนจ้ะ อุ้มน้องมา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> กวนจ้ะ ปล่อยเล่นที่นอนผู้เดียววังหัน ไม่เอาลูกไม่เอา
ขอพักให้นุ่มกินได้ปะ
ไม่กินไม่ได้ นอนเล่นที่นอนตัวเองแม่กินแป๊บนึงนะคะ นะ โอเคนะ ของเล่นให้น้อง
ไอ้ตีบอกกับแซ่บ
ให้กินลูกแล้ว
ครับ อืม กินอะไรฉุนๆอ่ะ
มา หอมแขกจ้ะ
ทำไมแม่ไม่ตัดฟ้าแบบนี้
พี่เทิงกระเทียมดองเทิงกระเทียมโทนจ้ะกระเทียมดอง อะไรกระเทียมโทนจ้ะ อันนี้ผักหอมเปรย์จ้ะ หั่นใส่ ตำข้าวโพดต้องสวยจ้ะ
ตอนแรกอยู่ตรงนี้
อร่อยไหม กินอะไรกินกระเทียม
กระเทียมมันไม่มีความเผ็ดไม่มีอะไร ไม่เด็ก อืม
จ้าจ้า
กระเทียมมี
กรรไกรอยู่ไหนอ่ะ ไปค่ะ
มีการแล้วล่ะ
เอาให้น้อง
แม่มัน
เห็นไหม <coughs> หอมหินขึ้นดัง
มันเดี๋ยวต้องไปล้างมือด้วยนะ เฮ้ย เออแม่เอาขวดน้ำให้น้องเล่นเลยเหรอ แข็งแข็งเถอะวะ
ตัวน้อยสินอนดึกทุกมื้อจ้ะ เวลานอนเพิ่นก็4 ทุ่มจ้ะ แล้วก็ตื่นตี 1ตื่นมาตี 1แล้วก็ นอนอีกเที่ยหนึ่งก็จะเป็น ตี 4ตี 5จ้ะ ยามกลางคืนเพิ่นสิมีแต่เล่น แต่ว่ายามมื้อเว็นน่ะมันสินอนเบิดมื้อ นอนแบบบ่มื่นหูมื่นตาน่ะจ้ะ แต่ยามกลางคืนสิลุกมาเล่นตลอด
เมื่อกี้มันมีน้ำดิ้นอยู่เนี่ย เดี๋ยวน้องจะเปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วมันจะพุ่ง ยังไงเราสอบไป เนี่ยกินน้ำว่างอย่างนี้แสบคอเลย
อะไรคะ มาหาแม่มาพี่บีมอุ้มน้องมา
ครับผม แบบ ห้องแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ให้อายเพิ่นกินต่อจ้ะหายง่วงแง่จ้ะกวน บ่อยู่ แม่กะสิ พอละจ้ะให้อายเพิ่นกินต่อค่ะ ดื้อคักนี่จ้ะ ดื้อแห้ง สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ จ้าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าอ้อมก็ฝากให้พี่น้องทุกคนนะคะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้อ้อมเลยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้อ้อมกับลูกก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะผิดพลาดประการใดเฮ็ดหยังบ่ถูกใจก็ ขอโทษขออภัยณที่นี้ไว้นะจ้าเพราะว่าเพิ่งจะหัดเฮ็ดคลิปจ้ะก็ยังบ่ทันได้เก่งเนาะค่ะ อาจจะมีข้อบกพร่องข้อผิดพลาดอ้อมก็ขอโทษนำเด้อค่ะ ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนลูก พี่บีสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ จ้า บ๊ายบายจ้ะ